กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive โดยคลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์ตู้กาชาเซตใหม่ที่เข้ามาในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะครับนะ มีทั้งหมด สี่ ตู้ด้วยกันครับผมนะ ตู้แรกก็คือตู้ของลูบินะครับผมนะ ตู้ที่ สอง ก็คือมีนะนะครับผมนะ ตู้ที่ สาม ครับผมชุนนะครับผม และก็ตู้ที่ สี่ ของเราโคโคนะครับผมนะ มีทั้งหมด สี่ ตู้ครับผมนะ สี่ ตู้นี้ควรกดไหมนะครับผมนะ และถ้าเกิดเราไม่กดมาจะส่งผลอะไรต่อ ไอ ดี เราไหมครับนะ และถ้าเกิดมีตัวละครตัวไหนสามารถแทนตัวละครเหล่านี้ได้ มาวิเคราะห์ด้วยกันนะครับ และเช่นเดิมครับผมหากต้องการเติมเงินเกม BlueArchive ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกมเรือจีโร่เติมเงินได้แพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับผมก็มาเริ่มกันเลยครับนะ โดยตู้กาชาครับผมนะเซตนี้นะจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนครับผมจนถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนครับผมเวลา แปดโมงห้าสิบเก้า นาทีพูดง่ายก็คือเรามีเวลากดตู้กาชาเซตนี้ครับผมแค่ เจ็ด วันเท่านั้นนะครับผมนะ และตู้กาชาเซตนี้ครับผมเหมาะไหมนะครับผมกับคอนเทนต์ของ ไอ ดี เราหรือเปล่าก็มาเริ่มกันเลยครับ ขอเริ่มต้นจากตัวละครตัวแรกของเรานะครับผมนะก็คือตัวของลูมินะครับนะ โดยตัวของลูมี่ครับผมนะจะเข้ามาในฐานะตัวละคร striker นะครับผมนะอ่าตำแหน่ง healer อยู่แนวหน้าครับผมนะกระสุนแดงเกาะเหลืองในเบื้องสีแดงกลางแจ้งสีแดงในอาคารสีเขียวนะครับนะก็ถือว่าเป็นตัวละครสาย healer ที่อยู่แนวหน้าพอสมควรเลยครับ โดยระยะการยิงครับผมของตัวลูมินะครับผมนะก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมนะก็เอาง่ายก็คือ เรียกว่าประชิดเลยอะนะคือห่างจากแถวหน้านิดหน่อยเองครับผมนะ เรียกว่าแทบจะพอสมควรเลยนะครับนะ มาดู skill ต่างๆของตัวลูมิกันก่อนดีกว่านะครับนะลูมิครับนะก็จะเป็น EX skill ครับผมจะเป็น skill heal นะครับผมค่า cost สี่ครับนะโดยค่า cost skill ของลูมิครับผมนะก็จะมีความสามารถในเรื่องของการส่งข้าวผัดให้แก่เป้าหมายของเราหนึ่งคนนะครับผมยกเว้นตัวของลูมิเองนะครับผมนะจากนั้นตัวละครที่อยู่ใกล้เคียงครับผมจะได้รับข้าวผัดครับผมกระเด้งต่อไปนะครับผมนะสูงสุด สี่ เป้าหมายนะครับผมและก็ตำแหน่งที่ หนึ่ง และตำแหน่งที่ สี่ครับผมจะได้รับการรักษา สองร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์และลบเอฟเฟกต์อันตรายก็คือลบ debuff นะครับผมนะและก็ตำแหน่งที่ สอง กับตำแหน่งที่ สามครับผมจะได้รับการรักษา หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ของค่ารักษานะครับนะซึ่งไอความสามารถในการลบเอฟเฟกต์ debuff ตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะทำงานเมื่อเราอัพเลเวลนี้เป็นเลเวลห้าเท่านั้นนะครับถ้าเกิดเราอัพไม่ถึงเลเวลห้าเนี่ยจะไม่ติดนะครับผมนะจะไม่มีนะดังนั้น skill นี้นะครับผมนะถ้าอยากล้างเอฟเฟกต์ debuff ครับผมต้องอัพรูบี้ให้เป็นเลเวลห้าเท่านั้นก็ถือว่าค่อนข้างจะเปลืองอยู่นะ แต่ก็โอเคคุ้มค่าดีหลักๆ skill พื้นฐานครับผมนะก็จะเป็นการโจมตีนะครับผมนะศัตรูบริเวณด้านหน้านะครับผมนะ สี่ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับและก็เป็นรูปแบบพื้นที่การโจมตีแบบทรงกลวยนะครับผมนะก็คือ ตีไปข้างหน้าแหละหลักๆครับนะ มาต่อมานะครับผมนะ skill ติดตัวครับนะก็คือเพิ่มระยะยิงนะครับผมนะหนึ่งร้อยนะครับผมแล้วก็ค่าความสามารถในการรักษาครับผม ยี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ และก็สุดท้ายครับผม skill รองครับ ฟื้นฟู เอช พี ต่อเนื่องครับผม สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของค่ารักษาครับผมให้แก่ฝ่ายเราที่รับการฟื้นฟูด้วย EX skill นะครับผมนะเป็นระยะเวลาเป็น หกสิบ วิ ก็ต้องบอกว่าอืมก็ใช้ได้อยู่หลักๆนะ อ่ะโอเคครับเรามาพูดในส่วนของข้อดีข้อเสียของตัวรูบี้กันดีกว่านะครับผมนะอย่างแรกเลยครับผมก็คือเป็นตัวละครฮิวนะครับผมนะที่มีความสามารถในการรักษาและก็รักษา debuff นะครับผมนะสองสถานะในเวลาเดียวกันนะครับนะก็ทำให้ตัวของลูมินี่เออมันก็ถ้าใช้ดีๆเนี่ยก็ถือว่ามีประโยชน์นะในส่วนของด่านที่ค่อนข้างจะมีการเล่น debuff มากกว่าแล้วก็การที่รูบี้เป็นตัวละคร striker ครับผมนะมันก็ช่วยประหยัดครับผมพื้นที่ในช่วงของตำแหน่ง special ของเรานะครับผมนะทำให้เราสามารถใช้ตัวละคร special สาย debuff ครับผมได้อย่างถึงใจนะครับนะ อ่าอันนี้คือถือว่าข้อดีครับและอย่างนี้ก็คือเป็นตัว heal ที่เล่นง่ายถึงระดับหนึ่งนะเพราะการที่มี EX skill ครับที่มีการเพิ่มระยะในการโจมตีส่วนนี้ก็ทำให้น้องแกไม่ยืนอยู่หน้าเกินไปนะครับผมนะพูดง่ายคือระยะการโจมตีของลูมิเนี่ยจะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะครับนะก็คัดเทิมออกมาจากแนวหน้าสักนิดนึงนะครับนะ อ่ะก็โอเคอยู่นะครับนะบวกกับ skill ต่อเนื่องครับผมนะที่ถือว่ายาวนานถึงหกสิบวิก็เลยทำให้การ heal ของลูมินี่ค่อนข้างจะมีผลแบบต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับนะถือว่าโอเคอยู่ อ่ะมาว่ากันในส่วนของข้อดีเสร็จปุ๊บก็ต่อด้วยข้อเสียกันเลยนะครับแต่ข้อเสียครับอย่างแรกเลยก็คือลูมิไม่มี skill heal ฉุกเฉินนะครับนะตัวละคร heal ทั่วไปครับผมนะมักจะมี skill ที่ประมาณว่าเออสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะ heal เอง auto นะก็กลายเป็นว่าตัวของลูมิเนี่ยถ้าอยากจะ heal นะครับผมนะต้องใช้ EX skill อย่างเดียวนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยเราต้องค่อนข้างจะแม่นนะครับผมในเรื่องของจังหวะการใช้ skill แบบพอสมควรเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ออก EX skill เลยครับผมทีมนี้ก็แทบจะไม่มีการออก heal คอยช่วย support เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับนะไม่เหมือนกับตัว heal ตัวอื่นนะอ่านะครับผมนะและก็การ heal ของรูบี้ครับผมก็ถือว่าแรงแต่ก็ไม่ได้แรงเวอร์อะไรมากมายนะครับผมนะสังเกตเลยเรื่องของความสามารถในการ heal นะครับผมนะรูมี่ก็จะ heal แค่สองร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถามว่าเยอะไหมก็ถือว่าเยอะนะรวมๆแต่ค่า heal พื้นฐานของลูมิเนี่ยมันค่อนข้างจะต่ำเพราะว่ามันโดนหักครับผมระยะการ heal นะครับผมไปหนึ่งร้อยไงมันก็เลยทำให้ตัวของปกติทั่วไปเนี่ยมันจะอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆใช่ไหมตอนนี้ก็เหลือ ยี่สิบเอ็ด ก็เลยโดนลดไปนะครับส่วน skill รอนะครับผมเนี่ยที่เป็นการ heal ต่อเนื่องก็ heal แค่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของค่ารักษาก็ถือว่ามันก็ไม่ได้เยอะนะแต่มันก็ heal แบบต่อเนื่องมันก็ยาวอยู่นะครับนะบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดการ heal ฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยอาจจะพึ่ง skill ของลูมิค่อนข้างจะถือว่าลำบากดังนั้นการเล่น heal ของลูมิก็เลยต้องค่อนข้างจะต้องแม่นนะครับในเรื่องของจังหวะการ heal ระดับหนึ่งมันก็เลยทำให้ตัวของลูมี่ครับผมไม่เป็นที่นิยมในเรื่องของการ heal สักเท่าไหร่นะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราต้องการ heal ที่มีความสามารถในการ heal ที่รุนแรงนะครับผมนะอย่างเช่นการสอบประเมินผลครับผมประเภทสอบผลเลกาหรือการตี raid boss ฮิริมัตนะครับนะมันก็เลยทำให้ตัวละครตัวนี้ยังไม่เป็นที่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของการใช้งานนะครับผมนะถามว่าลูมิเนี่ยใช้งานคอนเทนต์อะไรได้บ้างครับลูมิเนี่ยจะโดดเด่นครับผมในส่วนของคอนเทนต์การตี raid boss นะครับผมเป็นหลักเลยนะโดย raid boss ที่ตัวลูมิครับผมใช้งานได้เนี่ยก็จะมี สอง ตัวครับหลักๆเลย หนึ่ง ตัวละครตัวแรกครับผมนะก็คือเปโรซิล่าครับเนื่องจากเปโรซิล่าเป็นโจมตีกระสุนฟ้านะครับผมนะก็เลยทำให้ลูมิที่เป็นตัวละครเกราะเหลืองนะครับผมนะค่อนข้างจะถือว่ามีประโยชน์มากในการรับ damage และก็ยังช่วยในเรื่องของการลดเอฟเฟกต์อันตรายออกไปด้วยนะครับนะทำให้พวก skill ลดค่าป้องกันนะครับผมนะลูมีก็สามารถเอามาช่วยได้ถึงระดับหนึ่งนะ อ่ะก็พูดให้คือพอลดค่าป้องกันปุ๊บเราก็เอาเอฟเฟกต์ของ skill ของลูมีครับผมไปรักษาการ heal นี้ก็ช่วยในเรื่องของการคอยเด้งเลือด support การเด้งเลือดด้วยนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะอีกคอนเทนต์หนึ่งครับผมนะน่าจะเป็น raid boss ฮิโรริมัสนะครับผมนะฮิโรริมัสเนี่ยจะเป็นตัวละครที่โผล่มาในอาคารเหมือนกันนะซึ่งก็เป็นสถานที่เหมาะเจาะของตัวลูมิเหมือนกันนะ อ่ะแล้วก็ลูมี่ครับผมนะก็จะมีความสามารถในเรื่องของการลบเอฟเฟกต์อันตรายด้วย ซึ่งมันจะมีฮิโรมัสครับผมมันจะมีคำศัพท์ตัวเลขครับผมบนหัวอยู่เหมือนกัน ซึ่งเราสามารถใช้ skill นี้ครับผมลบคำสาปประเภทนั้นได้นะครับแล้วก็ยังช่วยในการ heal ปาร์ตี้ด้วย แล้วก็ยังมีเรื่องของตะเกียงครับผมที่ต้องคอย heal ด้วยนะดังนั้นตัวของลูมี่ครับผมก็เลยเป็นตัวละครที่สามารถลงคอนเทนต์ได้ สอง ตัวชิวๆครับผมก็คือเปรุซิล่ากับฮิโรนิมัสนะครับสองตัวนี้คือชิวแน่นอนนะ อ่ะแล้วทำไมไม่ค่อยเห็นใครใช้ในคอนเทนต์หลักๆเลยก็คือมันค่อนข้างจะเป็นการสิ้นเปลืองพื้นที่ครับหลักๆเลย เพราะว่าตัวของ special ของเราเนี่ยปกติถ้าเกิดเราใส่อาโกะก็จะมีคนคอยช่วย heal อยู่แล้วนะครับนะบวกกับตัวของลูบิบังคับต้องออกอี skill ครับผมถึงจะทำการ heal มันไม่มี skill heal auto อย่างที่เรากล่าวไปตั้งแต่ขั้นต้นนะครับนะแปลว่าถ้าเกิดอยากจะ heal ปุ๊บเนี่ยก็คือต้องออก skill อย่างเดียวเท่านั้นนะครับนะ อ่ะนะแต่ก็ถามว่ามีการใช้งานไหมก็มีอยู่นะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นทีมนะครับผมประมาณทีม สาม ทีม สี่ ขึ้นไปนะครับผมนะก็คือประมาณว่าทีม หนึ่ง ทีม สอง คือแตกแล้วหลักๆเลยนะลูมิก็ถึงจะเริ่มออกลงขึ้นมานะครับนะในส่วนของการลงเปรุซีล่าครับผมนะส่วนใหญ่เขาก็จะใช้แท้งครับผมซึ่งมีความสามารถในการลบเอฟเฟกต์อันตรายกับการ heal เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว อย่างเช่นตัวของเลซะนะครับผมหรือจะเป็นตัวของนัตสึนะครับนะดังนั้นการเอาลูมิไปเพิ่มนะครับผมนะก็หมายความว่าเราต้องหาแท้งไปเพิ่มอีกหนึ่งคนอีกต่างหากก็กลายเป็นว่าโคตรสิ้นเปลืองพื้นที่เลยนะครับนะหลักๆ แต่ก็อาจจะไปดักเรื่องของ special ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่รูปแบบการจัดทีมนะครับนะ อ่ะก็ตามว่านะไปครับผมนะพวกนี้คือลูมิก็ถือว่าไม่เลวนะครับผมนะแต่คนแทนน้องแกเพียบเลยนะครับผมนะเรื่องของการ heal นะครับผมนะก็มีแทน heal เยอะอยู่นะ อ่ะพวกเอฟเฟกต์อันตรายก็ส่วนใหญ่ก็มีพวกตัวแท้งที่เขาลบเอฟเฟกต์อันตรายอยู่แล้วก็เลยกลายเป็นว่าตัวของลูมิก็เลยเหมือนโดนแย่งงานไปนะครับคงต้องรอลุ้นนะครับผมในส่วนของระบบของรักต่อไปก็แล้วกัน แต่ถ้าเกิดใครชอบน้องแกนะครับผมนะก็ปั้นมาก็ได้ครับหลักๆอวยไว้ก่อน มาต่อกันเลยครับผมนะต่อคอลูมิเสร็จปุ๊บก็ตัวของมีนะครับมีนะเป็นตัว support นะครับผมนะตำแหน่งกลางกระสุนแดงเกาะเหลืองครับผมในเมืองสีแดงกลางแจ้งสีเหลืองในอาคารสีเขียวครับโดย skill ของมีนาครับผมนะจะโดดเด่นในเรื่องของการทำ debuff นะครับฝ่ายตรงข้ามครับโดยระยะการโจมตีของมีนาจะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะครับนะ อ่ะ EX skill ของมีนาครับผมได้เป็นจุดเด่นของน้องแกเลยก็ได้ครับผมเป็นการแจก debuff นะครับผมนะถ้า up level สูงสุดครับผมนะก็จะแจก debuff ได้ถึงสามชนิดนะครับนะสร้างความเสียหาย ห้าร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแก่หนึ่งเป้าหมายและลดค่าพลังโจมตีลดปลีกและก็ความแม่นยำนะครับนะเอาจริงต้องบอกไว้ก่อนว่ามันมีแต่ skill ที่ลด damage ของฝ่ายตรงข้ามมากกว่านะก็คือฝ่ายตรงข้ามตีเบาลงมากกว่า ค่า cost สามก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับนะก็ถือว่าพอรับได้แต่ระยะเวลานานถึงห้าสิบวิอันนี้คือน่าสนใจเพราะว่า debuff นานมากครับนะ อ่าฮะ อืมก็ถือว่า debuff นานมากค่า cost ก็ถือว่าพอไหวอยู่แต่ ห้าร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับดูเหมือนเยอะนะแต่ความจริงอย่าลืมนะผลจากปืนพกครับผมของตัวมีนะมันเบานะครับผมนะดังนั้นเนี่ยการที่จะหวังว่าเฮ้ย ห้าร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับผมดูดีจังเลยเนี่ยกับค่า cost สามเนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยครับ base พื้นฐานพลังโจมตีมันต่ำนะครับผมนะดังนั้นตัวคูณขนาดนี้ก็ ก็ประมาณนั่นแหละก็ยังต่ำอยู่ดีหลักๆครับมาต่อครับผม skill พื้นฐานครับนะโดยเมื่อทำการ reload กระสุนครับผมนะทั่วไปครบแปดครั้งนะครับผมนะจะทำการออก skill สร้างความเสียหาย สี่ร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแก่หนึ่งเป้าหมายโดยความสามารถตรงส่วนนี้ก็จะแรงตามจำนวน debuff ที่มีอยู่นะครับผมนะสามชนิดครับผมแปดร้อยสิบหก สี่ชนิด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า และก็ห้าชนิดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม ดูมันแรงมากครับนะแต่อย่างที่บอกเกริ่นไปก่อนหน้านี้แหละว่าเป็นอาวุธประเภทปืนพกครับ damage พื้นฐานมันต่ำอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะฮะ ดังนั้นเนี่ยฟังดู หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แรงมากแต่ความจริงแล้วก็ ก็โอเคครับนะ มาต่อกันเลยนะครับนะกับ skill ติดตัวครับเพิ่มอัตราค่าหลบหลีกครับผมเป็น skill ที่ทำให้ตัวของมีนะนี่ตายยากขึ้นกว่าเดิม อ่าต่อไปครับผมนะก็คือ skill รองครับเพิ่มค่าโจมตีค่าหลบหลีกค่าความแม่นยำนะครับผม สามสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับผมเมื่อมีการกดใช้ EX skill นะครับก็เป็น skill ตัวรอบเหมือนเดิมนะครับนะตามนี้ไป อ่ะโอเคครับถามว่าตัวของมีนะ เก่งไหมนะครับผมใช้กับ content อะไรได้บ้างครับก็หลักๆเลยเนี่ยก็มีแค่แกกะเลียเท่านั้นแหละครับนะก็คือบอสไปออแกนนะครับผมนะซึ่งเป็นบอสที่ต้องเน้นในส่วนของการแปะ debuff เยอะๆนะครับผมนะในเรื่องของการเอาตัวรอดเป็นหลักเลย อ่ะก็และนอกจากนี้แหละครับนอกจากนี้คือเฉยๆเลยครับนะสำหรับตัวของมีนะนะ ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีให้ใช้ content มากขึ้นกว่าเดิมหรือไม่นะครับผมนะแต่ตอนนี้ก็คือน้องแกก็มีจุดเด่นแค่นี้เท่านั้นแหละหลักๆเลย อ่ะไปต่อกันเลยนะครับนะตัวละครต่อไปครับผมชุนนะครับผมนะถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีบทบาทสำคัญมากๆตั้งแต่เกมเปิดเลยก็ว่าได้ครับโดยชุนนะครับผมนะจะเป็นตัวละครนะครับนะที่โดดเด่นมากๆใน arena นะครับนะยิ่งตอนนี้เป็น arena ในเมืองด้วยนะครับผมนะชุนก็ยิ่งเทพเข้าไปใหญ่ด้วยนะโดยชุนครับผมนะก็จะเป็นตัวละครที่มี skill ครับผมนะที่ค่อนข้างจะโหดในเรื่องของการตีคนเป็นหลักนะครับนะโดยจุดเด่นก็จะเริ่มที่ skill พื้นฐานครับนะเมื่อเริ่มต้นค่า cost ครับผมนะเมื่อเริ่มต้นการต่อสู้ครับผมจะได้ค่า cost สามจุดแปด แต้มซึ่ง สามจุดแปด แต้มเนี่ยมันถือว่า ช่วยต่อยอดครับผมนะในการออก skill ได้ง่ายขึ้น แน่นอนครับผมเปิดก่อนได้เปรียบนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดจ่ายค่า cost สามจุดแปด ไปปุ๊บหารโอ้โหเรียกว่าแล้วฝ่ายตรงข้ามไม่มีชุนด้วยนะเราสามารถออก skill ก่อนฝ่ายตรงข้ามครับผมหนึ่ง skill ใหญ่ได้เลยนะครับนะซึ่งมันอาจจะส่งผลในการพลิกชะตาชีวิตครับผมนะสำหรับใน arena สนามนั้นได้เลยนะครับนะ อ่ะมาต่อกันนะครับ EX skill ครับผมของชุนนะครับผมค่า cost สามนะก็เป็นการเพิ่มความเสียหายการโจมตีทั่วไปครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มระยะยิงอีก ยี่สิบสี่จุดสี่ ครับผมนะแต่ดันลดค่าความเร็วในการโจมตีสิครับอันนี้แหละค่อนข้างจะถือว่าร้ายแรงมากเมื่อเรากด skill นี้เสร็จปุ๊บนะชุนก็จะค่อยๆบรรจงนองนั่งนอนนะครับผมนะเหมือนเรากำลังรำกระบี่เลยครับนะย่อชิดจ้วงนอนนะครับผมนะแล้วก็ยิงแป๊กแต่ละทีแต่ละทีครับแต่ต้องบอกว่าดึงนัดที่ออกไปนั้นแรงมากพอครับผมที่จะสามารถปิดชีพนะครับผมนะอีกฝ่ายหนึ่งต่อหนึ่งนัดได้เลยนะ skill พื้นฐานพูดไปแล้วนะครับเราข้ามเลยนะ skill ตัวครับผมเพิ่มค่าโจมตีนะครับผมนะทำให้ตีแรงขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ skill รอครับเพิ่มความเสียหายเพิ่มเติมนะครับผมนะ เก้าสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ไอ้ เก้าสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับของค่าโจมตีแก่เป้าหมายที่เป็นขนาดกลางนะครับผมนะก็คือขนาดกลางกับคนเรานี่เองนะครับนะดังนั้นตัวของชุนนะครับผมนะก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญมากๆใน arena ณยุคปัจจุบันนะครับนะ ใช้กับโคเทสอะไรได้บ้างครับผมอ๋อมาต่อสักนิดหนึ่งนะสำหรับชุนครับผมนะเราจำเป็นต้องดันขึ้นห้าดาวปืนสามไหมเอาจริงเนี่ยชุนเนี่ยเราแค่ต้องการ skill พื้นฐานครับนะดังนั้นเนี่ยพอได้มาปุ๊บเนี่ย skill พื้นฐานครับผมควรจะรีบดันให้เต็มก่อนใครเพื่อนนะครับนะจากนั้นก็ค่อยไปลุยเอาตามใจชอบได้เลยนะส่วนถ้าเกิดใครอยากจะปั้นให้แบบเก่งใน arena ยาวๆนะครับผมนะก็จะลงทุนก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับนะ หรือจะอยู่แค่สามดาวก็ได้นะแล้วแต่เพราะว่าเราแค่ต้องการ skill พื้นฐานครับของชุนนะครับนะถ้าเกิดตัวอื่นเราออก skill สวยนะครับผมเปิดก่อนก็ไม่ยากเกินไปแล้ว อ่ะต่อไปครับผมนะน้องกะทิของเราครับผมโคโคนะนะครับนะโคโคนะเป็นตำแหน่ง healer นะครับผมนะตำแหน่งกลางนะครับผมนะกระสุนฟ้าไอ้กระสุนเหลืองเกาะฟ้าในเมืองสีเขียวกลางแจ้งสีเหลืองในอาคารสีแดงนะครับนะโดยโคโคนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นตัว heal ที่มีบทบาทสำคัญโคตรๆนะครับผมนะเนื่องจากว่าค่า cost ถูกมากครับค่า cost แค่สอง heal สองร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะแก่เป้าหมายของเราหนึ่งคนนะครับผมนะและก็ฟื้นฟูตัวเองด้วย หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผมและได้รับตาชื่นชมอีกหนึ่งตานะครับนะ skill พื้นฐานครับนะเมื่อเราตี critical สำเร็จหนึ่งร้อยครั้งครับผมจะทำการ heal นะครับผมให้แก่ฝ่ายเราหนึ่งคนที่มี เอช พี ต่ำที่สุดและก็ได้รับตาชื่นชมหนึ่งอันนะครับนะ และต่อมาครับผม skill ตัวครับผมเป็นการเพิ่มความสามารถในการรักษาให้แรงขึ้น skill รองครับผมนะเมื่อรับตาชื่นชมครบห้าอันนะครับผมนะจะทำการลดค่า EX skill ครับผมฝ่ายเราทั้งหมดนะครับผมลดลงหนึ่งแต้มนะครับนะ อือฮึ และก็ทำการฟื้นฟู เอช พี ให้ตัวเองครับผม หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีมากในเรื่องของการเอาตัวรอดนะ <laughs> ถามว่าโคโคนะเก่งไหมน้องแกเป็นตัวละคร heal ที่ดีมากครับนะแล้วก็เป็นตัวละครที่ยังสามารถใช้ได้ยาวๆนะครับผมนะถ้าเกิดใครอยากจะลงทุนตัวละครตัวนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับผมนะสามารถพึ่งพาได้มากนะ เรามาสรุปในส่วนของอ่า ตู้กาชาเซตนี้กันก่อนดีกว่าครับผมนะเซตนี้น่าเปิดแค่ไหนนะครับนะ มาเริ่มกันเลยครับในส่วนของความน่าเปิดของกาชาเซตนี้นะครับผมนะก็บอกเลยว่าถือว่าน่าสนใจอยู่นะเพราะว่าชุนนะครับผมนะกับโคโคนะนะครับผมสองตัวนี้ครับผมเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะมีบทบาทสำคัญมากๆในคอนเทนต์ต่างๆนะครับผมนะอย่างเช่นชุนเนี่ยก็จะช่วยในการเร่งค่าคอร์สนะครับผมนะต่อให้เราไม่ใช้ดงอารีนาสอบผลผลครับผมชุนก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ทำให้เวลาเราออกมาดีมาก ส่วนโคโคนะนะครับผมนะก็ยังถือว่ามีการใช้งานอย่างต่อเนื่องนะครับผมนะน้องยังไม่ตกงานนะครับผมนะถึงแม้ในอนาคตเราจะมีมารีกีฬาสีนะครับเอ้ยไม่ใช่ครับผมมารีไอดอลนะครับผมนะซึ่งมี skill เหมือนกับก๊อปน้องแกมาวางเลยหลักๆเพียงแต่อัปเดตเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมครับนะอ่าก็เลยทำให้ชุนกับโคโคนะครับผมนะเป็นตู้ละครที่น่าเปิดมากนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากเสียเพชรนะครับนะเพราะว่าแล้วนี้หลายคนก็อยากจะเก็บเพชรรอเปิด สามจุดห้า กันเยอะนะก็นั้นนะครับผมนะก็สามารถจะใช้ตัวเลือกนะครับผมนะเลือกตัวละครนะครับนะชุนกับโคโคนะเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับนะตัวเลือกนักเรียนขึ้นมาแต่ก็ได้รอครับผมเสียตังค์นะครับผมนะเสียตังค์อยู่นะก็สามารถพึ่งเรือจิโร่ได้นะครับนะสองตัวนี้ก็เลยเป็นตัวละครที่เหมาะสมมากนะถ้าเกิดใครอยากจะเปิดแต่ถ้าเกิดใครที่มีเพชรต่ำกว่านะครับผมนะ สองหมื่นสี่พัน นะครับผมนะแนะนำให้ข้ามจะดีกว่า เพราะว่าอยากให้ทุกท่านก็บอกมีเพชรการันตีนะครับผมนะในส่วนของตู้กาชานะครับผมนะ สามจุดห้า นะครับเป็นหลักเลย มาต่อกันครับผมกับสองตัวนะครับผมเนี่ยที่พวกติดมาด้วยครับผมก็คือตัวของลูมิกับมีนะนะครับนะสองตัวนี้อนาคตเป็นยังไงบ้างนะครับผมเอาจริงก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะ อ่า ใช้งานยากนะครับผมนะทั้งสองคู่เลยอะหลักๆเพราะว่าปัจจุบันครับผมอินเซนนะครับผมนะพวกเราก็สามารถตีกันจบภายในหนึ่งทีมได้ไม่ยากแล้วนะครับผมนะ อ่าดังนั้นเนี่ยไอตัว heal ที่เป็นสาย support ครับผมคนก็เลยก็ไม่นิยมนะครับนะส่วน debuff ของตัวมินะเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยในเรื่องของการสร้าง damage อะไรเยอะแยะนะครับนะมันเป็นการลด damage การโจมตีของฝ่ายตรงข้ามมากกว่า ก็เลยทำให้ตัวของมินะเนี่ยก็เลยอาจจะ อ่า ใช้งานยากไปนิดนึงนะครับนะ อ่ะก็สรุปก็คือสองตู้นี้ข้ามได้ก็คือข้ามนะครับผมนะอยากให้เก็บเพชรไปมากกว่าส่วนตู้สองตู้นี้นะครับผมนะถ้าเกิดใครต่ำกว่า สองหมื่นสี่พัน ก็แนะนำให้ข้ามทันทีนะครับนะ และก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไงก็วางแผนนะครับผมในส่วนของตู้กาชา สามจุดห้า ปีให้ดีนะครับผมนะเพราะว่าหลังจากนี้ไปนะครับผมนะก็ถือว่าจะมีตู้กาชาครับผมนะเซตที่เป็นชุด maid ครับผมกำลังจะเข้ามาช่วงปลายเดือนนี้เพิ่มเติมอีกด้วยนะยังไงก็ระวังนิดนึงและยังมีต้นเดือนหน้าครับผมนะที่จะมีตู้ของชิโรโกะ summer นะครับผมนะอิซึนะ summer จีเซ summer โอ้โหคันอ่าคณะ summer ครับผมเรียกว่าทันทวานี่คือชุดว่ายน้ำเต็มไปหมดเลยนะครับนะไงก็บริหารเพชรให้ดีกันแล้วกันนะโอเคก็คงจะมาแนะนำในส่วนของตู้กาชาเพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ